เรียนคณะกรรมการทุกท่าน วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องเพชรไกรทอง โครงงานคณิตศาสตร์ที่บูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ หนึ่ง เด็กชายวีรพัฒน์กัดทอง สอง เด็กหญิงนิสาชนธรรมวงศ์ และดิฉันเด็กหญิงรุ่งอรุณผู้นิ่ม อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน อาจารย์ Siriwan Mueangluea และอาจารย์ชัยรัตน์ขมินทกูล เรือยาวไกรทอง ปรับประยุกต์ใช้ โดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ ที่มาและความสำคัญ เพชรเป็นอัญมณีที่มีค่ามาก เปรียบดับกับเรือยาวไกรทอง ที่มีความเป็นมาอันยาวนาน เป็นเรือที่มีคุณค่าของคนในชุมชนบ้านหัวดง โรงเรียนหัวดงราชนูปถัมภ์ ก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนบ้านหัวดง มีความผูกพันกับเรือเป็นอย่างมาก จึงต้องการที่จะสืบสานความรู้ภูมิปัญญา อีกทั้งยังได้นำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จำลอง เข้าร่วมในพิธีการประเพณีแข่งขันเรือยาวประจำจังหวัดพิจิตรทุกปี วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษานำความรู้ทางคณิตศาสตร์มาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม สอง เพื่อทดลองสร้างเรือยาวจำลองที่เหมาะสมกับเยาวชน ประโยชน์และคุณค่าของผลงาน หนึ่ง เรือยาวจำลอง รายละเอียดเหมือนเรือยาวจริง สอง เกิดจิตสำนึกและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง สาม สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้เสริมในระหว่างเรียน ต่อไปเป็นผลการดำเนินการค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง ศึกษาข้อมูลและออกแบบเรือยาวจำลองจากโปรแกรม จี เอส พี ค่ะ เรื่องการแปลงทางเรขาคณิต การหมุน การเลื่อนขนาน และการใช้โปรแกรม จี เอส พี ค่ะ อัตราส่วนเรือจริงต่อเรือจำลอง สามสิบ เมตรต่อ หกสิบ เซนติเมตร หนึ่ง เมตรต่อ สอง เซนติเมตรค่ะ กิจกรรมที่สองรวบรวมข้อมูล ประเภทของไม้นะคะ ไม้สัก ราคาของไม้สักแตกต่างกันตามอายุค่ะ อายุ ห้า ปีถึง ยี่สิบห้า ปี ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทถึง ห้าพัน บาทค่ะ ต้นทุนประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทค่ะ ไม้ประดู่ ราคาของไม้ประดู่แตกต่างกันตามขนาดค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ถึง สามร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง สามหมื่น บาทค่ะ ต้นทุนประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทค่ะ ดังนั้นพวกเราจึงปรับเปลี่ยนวัสดุจากไม้สักไม้ประดู่มาทดลองใช้ไม้บันซ่าค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สามค่ะ
ครับขอบคุณครับ กิจกรรมที่สามครับ ลำดับขั้นตอนในการสร้างเรือยาวจำลอง ศึกษา และเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ ในการสร้างเรือยาวจำลองครับ อย่างแรกนะครับ กลุ่มของพวกเราได้เปลี่ยนจากไม้สัก ไม้ประดู่ มาเป็นไม้บันซ่า ที่มีขนาด หนึ่งพันคูณหนึ่งร้อยคูณสี่มิลลิเมตรครับ อุปกรณ์ในการสร้างเรือยาวครับ กาวร้อน ดินน้ำมัน คัตเตอร์ และเลื่อยฉลุครับ อุปกรณ์ในการตกแต่งเรือครับ สีสเปรย์ สีโปสเตอร์ กำมะหยี่ และไหมญี่ปุ่นครับ ต่อไปนะครับ ลำดับขั้นตอนในการสร้างเรือยาวจำลอง เตรียมรูปแบบที่ต้อง ที่ต้องการออกแบบจากโปรแกรม จี เอส พี โดยศึกษาแบบและเรือจริงให้ได้มากที่สุดครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการขึ้นโครง กลุ่มของเรานะครับ ได้ตัดไม้บันซ่าที่มีขนาด เอ้ย ไม้บันซ่าห้าชิ้นนะครับ ที่มีขนาด หนึ่งเซนติเมตร จำนวนสี่ชิ้นครับ และสองเซนติเมตร จำนวนหนึ่งชิ้นครับ ห้าชิ้นนี้นะครับ มีขนาดความยาว หกสิบ เซนติเมตรครับ ต่อไปครับ เราจะนำสองเซนติเมตร ตั้งเป็นฐานครับ และใช้หนึ่งเซนติเมตร ขึ้นประกอบข้างเรือ โดยใช้กาวร้อนติด ติดท้าติดกันครับ จะออกแบบได้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะบีบหัวเรือและท้ายเรือ ให้โค้งตามความต้องการ และใช้ข้อตั้นนะครับ ติดหัวเรือและท้ายเรือครับ เอาไว้สำหรับใส่หัวเรือ โขนหัวเรือกับท้ายเรือครับ จากนั้น เราเลยตัดโขนหัวเรือท้ายเรือครับ อย่างละสามอันครับ เสร็จแล้วเราก็จะติดจนได้รูปแบบนี้ครับ จากนั้นเราจะใช้กระดาษทรายหยาบครับ ขัดเก็บรายละเอียดรอบโครงเรือ ทำให้ความหนาของเรือเท่ากันทุกส่วนครับ จากนั้น เราจะทำที่นั่งเรือ โดยการทำโครงเรือ และใส่กระดูกเรือกาบและกาบเรือครับ การทำกระดูกเรือครับ เราจะติดกาวไว้ใต้ที่นั่งเรือครับ จนออกมาแบบเป็นรูปแบบนี้ครับ ต่อไปครับ เป็นการลงสีเรือครับและตกแต่ง เราจะใช้สีสเปรย์หรือสีโปรเจคเตอร์ครับ ในการตกแต่ง และใช้ไหมญี่ปุ่นนะครับ ตามรูปแบบนี้เลยครับ ต่อไปครับเป็นกิจกรรมที่สี่ครับ
ขอบคุณค่ะ กิจกรรมที่สี่ สำรวจความพึงพอใจเกี่ยวกับเรือยาวไกรทองจำลองค่ะ จากไม้บอนซ่าจัดทำแบบสำรวจโดยใช้ Google Form ในการสำรวจกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อย คน เราจะแบ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนหัวดงราชนูปถัมภ์จำนวน ห้าสิบ คนโดยการสุ่ม และประชาชนทั่วไปตำบลหัวดงจำนวน ห้าสิบ คนโดยการสุ่มค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากการสำรวจ และมาหาค่าเฉลี่ยนะคะ จากการสำรวจความพึงพอใจ เรือยาวไกรทองจำลองจากไม้มันซ่า จำนวน หนึ่งร้อย คนจะได้ว่าอันดับที่หนึ่ง เกิดความภาคภูมิใจที่ได้สืบสานวัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น ค่าเฉลี่ย สองจุดเจ็ดหก ค่ะ อันดับที่สอง นำความรู้ทางคณิตศาสตร์มาปรับใช้ประยุกต์ให้เหมาะสมค่ะ ค่าเฉลี่ยได้ สองจุดเจ็ดสอง ค่ะ อันดับที่สาม ออกแบบขั้นตอนให้เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับเยาวชนค่ะ ค่าเฉลี่ยได้ สองจุดเก้าหก ค่ะ ต่อไปเป็นสรุปผลการศึกษาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปผลการศึกษาพบว่าการนำความรู้เรื่องอัตราส่วน การแปลงทางเรขาคณิต และการใช้โปรแกรม จี เอส พี ช่วยให้สัดส่วนอัตราเรือได้ใกล้เคียงกับเรือจริงมาก ซึ่งกำหนดอัตราส่วนเรือจริงต่อเรือจำลองคือ หนึ่ง เมตรต่อ สอง เซนติเมตรค่ะ ในการออกแบบในโปรแกรม จี เอส พี ได้อย่างเหมาะสมและใกล้เคียงเรือจริง ต้นทุนในการทำสำหรับเรือจำลองหนึ่งลำสรุปได้ดังนี้ ไม้บันซ่าสองแผ่นเป็นเงิน สองร้อย บาท กาวร้อนหนึ่งขวดเป็นเงิน ยี่สิบ บาท วัสดุอื่นๆในการตกแต่ง อาทิ สีสเปรย์ ไหมญี่ปุ่น กระดาษทรายประมาณ ห้าสิบ บาท รวมต้นทุนในการผลิต สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ แปด ชั่วโมง ราคาจำหน่าย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเรือจำลองหนึ่งลำค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง ควรระมัดระวังในการเก็บรายละเอียดของเรือ จากใบมีดอาจก่อให้เกิดอันตรายกับตนเองได้ สอง ควรมีการปรับประยุกต์เทียบอัตราส่วนในเรือขนาดต่างๆ สาม ควรส่งเสริมการเรียนในลักษณะโครงงาน เพราะนักเรียนจะได้มีส่วนร่วมและได้ลงมือปฏิบัติในรูปแบบของชุมชนค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ